เป็นระบบยืมคืนครุภัณฑ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีแอดมินนะครับ สร้างแล้วก็ User เป็นคนเบิก แล้วก็แอดมินก็มาอนุมัตินะครับ แล้วก็เอามาคืนนะครับ ก็เป็น PHP นะครับ แล้วก็ MySQL นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลอง ใช้กันดีกว่านะครับ คราวนี้เราก็มาเริ่มที่แอดมินก่อนนะครับ แอดมินก็เข้าสู่ระบบ พอแอดมินเข้าสู่ระบบแล้วได้แล้วนะครับ ก็จะมีรายการอุปกรณ์ มีค้นหาอุปกรณ์ แล้วมีตั้งค่าระบบของแอดมินต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วยนะครับ เวลามีคนมายืมก็ จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ คราวนี้มาดูการตั้งค่าต่างๆกันดีกว่านะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้า แดชบอร์ดเฉยๆครับ ไม่มีอะไร บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ สามารถสมัครสมาชิกจากหน้า Index ได้นะครับ หน้า Login หรือว่าแอดมินเนี่ยเป็นคนเพิ่มก็ได้นะครับ เพิ่มขึ้นมา ส่วนผมเพิ่มนะครับ 002 002 เลือกแผนกครับ แล้วก็เลือกตำแหน่ง โอเคครับ ก็เป็นการเพิ่มทั่วไปครับ ไม่ได้ สำคัญอะไรมากมายครับ ก็เพิ่มเข้ามาครับ user ต่อไปก็เป็น ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก่อนที่จะเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เราก็มาเพิ่มหมวดหมู่ก่อน ครับ เป็นหมวดหมู่หลักนะครับ ของอุปกรณ์ สมมติว่าผมเพิ่มหมวดหมู่ที่ยังไม่มีในนี้นะครับ เป็น all in one ครับ แล้วก็ใส่รูปภาพลงไปครับ ก็เพิ่มหมวดหมู่เข้าไปแล้วครับ เป็นคอมพิวเตอร์ all in one เห็นไหมครับ all in one ต่อมาเราก็มาเพิ่มอุปกรณ์ครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ สมมติว่าผมเพิ่มเป็น Acer All in One นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเป็น Acer All in One รายละเอียดอุปกรณ์ก็เป็น พิมพ์เข้าไปครับ i7 Gen 10 อะไรก็ว่ากันไปครับ Serial Number อะไรก็ว่ากันไปครับ ข้อมูลอุปกรณ์เป็น All in One ครับ เก็บไว้ที่ไหนครับ เก็บไว้ที่แผนก IT มีทั้งหมด 20 เครื่อง เบิก 1 สูงสุดคือ 20 ราคาเครื่องละ 25,000 นะครับ คราวนี้ก็ใส่รูปภาพลงไป กดเพิ่มอุปกรณ์ครับ นี่ครับก็จะมี all in one ใช่ไหมครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับ20 เครื่อง สถานะคือเบิกได้ครับเขามาแก้ไขสถานะได้ นะครับว่าเป็นงดเบิก มันก็จะเป็นงดเบิกครับ all in one นะครับ งดเบิก แต่ผมแก้สถานะให้เป็นเบิกได้ก่อน ต่อมาก็จะเป็นที่จัดเก็บครับ เห็นไหมครับ มี IT แล้วก็เพิ่ม อาจจะมี อุปกรณ์ที่เป็นของการเงินเราก็ใส่แผนกการเงินเข้าไป ก็เพิ่มลบได้นะครับตรงนี้ ต่อมาเป็น LINE Token ครับแล้วก็ใส่ LINE Token ของเรานะครับ เพื่อให้มันขึ้นแจ้งเตือนบน LINE นะครับ ว่ามีคนมาขอ มาเบิกมายืมนะครับอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวให้ User เข้ามาเบิกนะครับ มายืม ก็ เข้า User ที่เราสมัครไปเมื่อกี้ครับ 002 ก็จะมีรายการขอเบิกครับ เป็นสูตรรายการอยู่ยังไม่มีนะครับ ว่างเปล่า คราวนี้ก็ มาที่รายการครับ หรือว่าจะค้นหาก็ได้ นะครับ มาที่รายการอุปกรณ์ครับ ก็มาที่คอมพิวเตอร์ All in One ครับ ก็ขอเบิกนะครับ ก็กดเบิกได้เลย1ครั้ง มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็กดเบิกได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นรายการเบิก1เราคลิกเข้าไปเลยครับ รายการเบิก1ถ้าเราอยากจะเบิกมากกว่า1เครื่อง สมมติว่าจะเบิกทั้งหมด3เครื่อง แล้วก็มากดคำนวณราคาใหม่ ครับ ก็เป็น 75,000 เห็นไหมครับ จะได้รู้ราคาของนะครับ ที่เราเบิกไปว่าเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็กดทำรายการครับ หมายเหตุครับ เอาไปใช้ทำอะไรครับ ก็ใส่เข้าไป เอาสั้นๆก็พอ เสร็จแล้วก็กดบันทึกการเบิกอุปกรณ์ รายการขอเบิกก็จะเป็น0ครับ ตรงที่ไลน์ครับ ก็จะมีแจ้งเตือนมาครับว่ามีการขอเบิกขึ้นมาครับ นี่ขอเบิก แอดมินก็เข้าไปดู เฮ้ย ใครมาเบิกนะ อะไรประมาณนี้ครับ ครับ แอดมินก็เข้ามาดูครับว่าใครมาขอเบิก ก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ข้อมูลรออนุมัติ พอมาที่รออนุมัติ เอ้า นี่ไง มีมาขอเบิก 002 ขอไปคีย์ข้อมูล เรากดตรงนี้ครับ ที่เป็นกระดาษสีม่วงๆตรงนี้ครับ ก็จะเป็นรายละเอียดครับ ใครมาเบิก เบิกทำอะไรอะไรก็ว่ากันไปครับ เสร็จแล้วก็กดรูปประแจครับตรงนี้ เราก็จะไม่อนุมัติหรืออนุมัตินะครับ ก็อนุมัติไป พออนุมัติไปปุ๊บมันก็หายไปแล้วครับ คราวนี้ไปดูที่อุปกรณ์ครับ เห็นไหมครับ จาก 20 เครื่องก็จะเหลือ 17 เครื่อง เห็นไหมครับ ตรงนี้ คราวนี้เราก็ไปดูที่รับคืนครับ user ใช้เสร็จแล้วนะครับ ตัว user ใช้เสร็จแล้ว ก็มาเอาคืนครับ ก็กดที่รูปinfo ตรงนี้ครับ สีม่วงวงกลม ขอคืนครับ 3 เครื่อง ใช้เสร็จแล้วขอคืน คราวนี้ไปที่อุปกรณ์ครับ ก็จะเหลือ 20 เครื่องเหมือนเดิม ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูที่ตัว user ก็ได้ครับ user ครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่า user เนี่ย ถูกอนุมัติแล้วหรือยังไม่อนุมัติครับ ก็ดูตรงรายการเบิกของฉันครับ ดูตรงนี้หน้าแรก ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเห็นไหมอนุมัติแล้ว แล้วก็มีของที่เบิกไปยังไม่ได้อนุมัติเห็นไหมครับ ขึ้นมา นี่ครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าไหนอนุมัติแล้วเราก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ที่รายการเบิกของฉัน ตรงนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรายการเบิกนะครับ แล้วก็คืนยืมครุภัณฑ์วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ